รกิจค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงช็อปธุรกิจในวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยนะคะอาจจะแปลกใจว่าส้มมายืนทําอะไรในครัวนะคะแน่นอนค่ะว่าส้มจะมาปรุงอาหารโชว์คุณผู้ชมอย่างแน่นอนละค่ะการทําอาหารสำหรับคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยนะคะจะไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะเชื่อเลยหลายหลายท่านเนี่ยนะคะทำงานยุ่งใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะทําอาหารแล้วหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีฝีมือในการทําอาหารที่อร่อยสักเท่าไหร่เหมือนส้มนะคะแต่วันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะคะเอาเป็นว่าง่ายๆค่ะเพียงแค่ในตู้เย็นของเราเนี่ยนะคะมีเนื้อสัตว์อะไรก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะว่าในตู้เย็นของเราเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะคุณผู้ชมคะเราได้พระเอกหรือว่านางเอกเป็นไก่ของเรามาแล้วคะ่ะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือทำอาหารกันเลยค่ะคุณผู้ชม เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยนะคะนำผงหมักแบบนี้ค่ะสำเร็จรูปเนี่ยนะคะมาใส่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมแราก็คลิกเส,สร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะได้แล้วพอเราใส่ผงเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะเราก็หมักไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็ออกไปนัะเข้าเตาไมโครเวฟนะคะหรับเวลาที่เราจะเข้าไมโครเวฟนั้นนะคะคุณผู้ชม 4นาทีนั้นก็ขึ้นอยู่กับเนื้อนะคะว่าชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นะคะก็อย่างอันนี้นะคะก็ประมาณ5-10นาทีเนาะอ่า10นาทีเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมดูกันดีกว่าว่าน้าตาจะน่ารับประทานขนาดไหนีน่หน้าตาของไก่นะคะค่ะคุณผู้ชมเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะอาจจะงงว่าเอ๊ะวันนี้ซึ่งจะมาบอกธุรกิจอะไรคุณผู้ชมใช่ไหมนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะส้มเลยจะพาไปดูธุรกิจกันนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นเกี่ยวกับผงปรุงอาหารนะคะสำเร็จรูปค่ะนั่นก็คือบริษัทโฟร์ฟู้ดเองค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยนะคะจะไปพูดคุยกับกรรมการผู้จัดการนะคะของบริษัทโฟฟู้ดกันค่ะถึงผลิตภัณฑ์นี้นะคะว่าถ้าหากเราเนี่ยนะคะอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์นี้หรือว่าเป็นตัวแทนจําหน่ายเนี่ยนะคะเราต้องทาอย่างไรบ้างเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านเลยค่ะ ส้มเกลอยู่กับคุณสมเจตปัญจวัฒนานกูนะคะกรรมาการผู้จัดการบริษัทโฟล์ฟู้ดค่ะสวัสดีค่ะวิทวิ์ค,ค่ะคมื่อสักคู่นี้ค่ะพี่สมเจตส้มได้โชว์ฝีมือให้คุณผู้ชมได้ชมในการปรุงอาหารด้วยผงปรุงสำหรูของบริษัทของพี่สมเจตค่ะครับส้มก็อยากจะถามก่อนอื่นเลยนะคะว่าธุรกิจของบริษัทโฟล์ฟู้ดเนี่ยค่ะเป็นธุรกิจแบบไหนคะพี่สมเจตคือบริษัทโฟล์ฟู้ดนะครับเราก่อตั้งมาประมาณเกือบสิบปีแล้วแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเราจะผลิตเพื่อป้อนให้กับโรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลักเพราะฉะนั บุคคลทั่วๆไปจะไม่ค่อยรู้จักไวซาโฟฟูดเพิ่งจะมีมา2ปีให้หลังเนเราเริ่มที่จะมีขยับขยายโดยใช้แบรนด์ตาไทยเชฟครับแล้วก็มีผลิตเพื่อป้อนให้กับร้านค้าแล้วก็อ e s อ e ครับ แล้วอย่างนี้อ๋อสินค้าของบริษัทโฟร์ฟู้ดเนี่ยค่ะพี่เป็นสินค้าประเภทไหนอะไรยังไงบ้างคะสินค้าของบริษัทโฟร์ฟู้ดส่วนใหญ่จะเป็นลนักษณะเป็นผงปรุงแต่งกลิ่นรสอาหารนะครับค่ะอย่างที่ได้เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะใช่ค,ครับื่อปรุงอาหารค่ะแล้วนอกจากผงปรุงแต่งอาหารเห็นบอกว่ามีสินค้าอย่างอื่นด้วยเหรอคะคือจริงตอนนี้เนี่ยทางบริษัทเราแยกออกเป็นสินค้าออกเป็นด้วยกันสองหมวดนะครับก็ค,คือกลิ่นของคาวกับทางด้านของหวานถ้าอย่างของคาวเนี่ยที่ลูกค้าเห็นโดยทั่วไปนะครับถ้าอย่างที่เรา ขายในรายอุตสาหกรรมอย่างสมมติเ hmm. ดินเข้าตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือเข้าตามร้านมินิมาร์ทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนมขบเคี้ยวไม่ว่าจะเป็นลายไส้กรอกลูกชิ้นนะครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยคือโฟร์ฟู้ดเนี่ยผลิตแล้วก็ป้อนให้กับโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ใช้วัตถุดิบของโฟร์ฟู้ดเนี่ยผลิตออกมาเป็นสินค้าของเขาไม่ว่าจะเป็นลายขนมขบเคี้ยวหรือว่าเป็นพวกผลิตภัณฑ์พวกไส้กรอกลูกชิ้นนะครับส่วนถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ในด้านของหวานเนี่ยตอนนี้โฟร์ฟู้ดเพิ่งเริ่มทํา ก็จะมีไอติมน้ำผลไม้ไทยเชฟจุ๊บๆนะครับแล้วก็จะมีผงพุดดิ้งผงเต้าหวยผงวุ้นเจลาตินแล้วก็จะมีพวกผงชานมอะครับอันนี้จะเป็นลายของหวานที่ทางบริษัทเริ่มผลิตนะครับ ก็เรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยเนาะเพราะว่าเราเนี่ยนะคะสามารถนําไปปรุงสําเร็จรูปได้เลยเราง่ายๆวิธีง่ายๆเลยใช่ไหมคะพี่แล้วอย่างนี้เนี่ยจุดเด่นของธุรกิจของเราเนี่ยคืออะไรคะพี่ถ้าจุดเด่นในส่วนของเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะคะก็คือโรงงานเนี่ยตอนนี้เราได้มาตรฐาน GMP และก็ h a CCP จากทาง B B Q I นะครับถ้าเป็นลายที่เราส่งตามอุตสาหกรรมเนี่ยส่วนใหญ่คือเราผลิตตามออเดอร์ลูกค้าแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะ ค่ะ <C> e <an> เรียกได้ว่าหลายหลายท่านเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่ฟังเนี่ยเริ่มอยากจะสนใจแล้วล่ะค่ะพี่ <c oughs> เริ่มสนใจแล้วทีถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะอยากจะทําธุรกิจร่วมลงทุนกับเราเนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้องทํำยังไงบ้างคะคุณสมเจตจริงๆถ้าร่วมลงทุนกับธุรกิจของไทโฟฟู้ดก็ไม่ยากนะคะ <c oughs> ระับก็คือสามารถโทรติดต่อเข้ามาที่ทางบริษัท <c oughs> ว่าแจ,งาจ้งความจำนงว่าอยากจะต้องการซื้อเพื่อไปจําหน่ายต่อหรือว่าซื้อเพื่อเอาไปผลิตเป็นสินค้าและขายในร้านของตัวเองก็สามารถติดต่อได้เข้ามาเลยะครับเพราะตอนอย่างตอนนี้เนี่ยเรามีรับ อยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าที่ว่าต้องการสินค้าของทางฟร์ฟู้ดเนี่ยไปจําหน่ายก็กตัวแทนจาหน่ายนั่นเองใช่ไหมคะสามารถสั่งเข้ามาได้เลยก็คือยอดถ้าเป็นในกรุงเทพและในกรุงเทพปริมณฑลนะคบคะเราจะดูคิวรถผ่านก็สามารถส่งได้ถ้าเป็นตาา่างจังหวัดนขั้นต่ําเราขอที่5000ยอดยอดขั้นต่ํา5,000บาทเราสามารถจะส่งให้ได้ครับ ค่ะแล้วอยากจะให้พี่สมเจนบอกช่องทางในการติดต่อที่ชัดเจนนิดหนึ่งค่ะกับถ้าช่องทางในเรื่องของการติดต่อใช่ไหมครับก็สามารถโทรเข้ามาที่บริษัทได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่บริษัทก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ8โมงถึง5โมงครึ่งก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ก็029683723-6นะครับแล้วก็เบอร์มือถือก็จะมีด้วยกัน3เบอร์0818228168แล้วก็จะมี081 9017580แล้วก็เบอร์สุดท้ายก็0818697633ครับค่ะกรณีวานนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะอยากจะร่วมลงทุนกับธุรกิจนี้นะคะยังไงก็ติดต่อตามช่องทางที่พี่สมเจตบอกได้เลยค่ะสุดท้ายค่ะพี่สมเจตคะัพี่สมเจตมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งไหมคะว่าเอผื่ออยากจะร่วมลงทุนหรือว่าอยากทำธุรกิจประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของทางโฟร์นะครับจะมีด้วยกัน เยอะมากมายนะครับอันนี้แล้วแต่ทางลูกค้าที่มีความสนใจนะครับอยากจะติดต่อเข้ามาแล้วก็รวมทั้งเป็นตัวแทนจําหน่ายหรือว่าซื้อไปจําหน่ายต่อนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยเราจะมีตัวเด็ดๆด้วยกันก็จะมีอยู่ด้วยกัน2อสอ,ส,อส่วนนะครับอย่างแรกจะเป็นผงหมักอย่างที่น้องส้มเมื่อตอนต้นชั่วโมงที่มีทําโชว์แล้วสําหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยตอนนี้ตามร้านที่ขายข้าวเหนียวส้วตามตำมานะครับก็คือเนี่ยมีซื้อไปจําหน่ายค่อนข้างเยอะนะครับอ,อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไอติมน้ําผลไม้ไทยเชฟจุ๊บ นะครับตอนนี้ก็ตัวนี้มาแรงไม่แพ้กันเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าโรงเรียนหรือว่าตามตลาดนัดก็มีสั่งเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับราคาจําหน่ายตอนนี้เนี่ยเราส่งให้แท่งละ8บาทนะครับแล้วก็ลูกค้าเข้าหน่ายประมาณแท่งหนึ่งสิบถึงสิบสอบาทนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับทําเลสถานที่นะครับบางเจ้าก็รับไปเป็นลังนะครับแล้วก็ไปฟรีที่บ้านแล้วก็ใส่หลังโฟมไปจําหน่ายนะครับถ้าในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยลังเดียวเราก็ส่งแล้วนะครับลังหนึ่งก็240แท่ง นะครับราคาก็1,920บาทถ้าต่างจังหวัดเราขอขั้นต่ำสามลังครับค่ะพี่สมเจตครัะแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะนอกจากรับตัวแทนจําหน่ายแล้วเนี่ยยังได้ยินข่าวมานิดหนึ่งว่าพี่สมเจตเนี่ยอยากจะได้คนไปร่วมงานด้วยใช่ไหมคะอ๋อใช่ครับ<ม>ลืมไปเลยครับเพราะว่าจริงนอกจากว่าเราต้องการรับตัวแทนจําหน่ายที่ขายสินค้าเราแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยทางบริษัทโฟร์ฟู้ดนะครับก็ยังเปิดรับสมัครเราเรียกง่ายๆว่าเป็นฝ่ายขายตลาดสดนะครับก็คือรับสมัครใครที่มีใจรักงานขาย นะครับชอบงานลุย,ลยนิดหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองนะครับสามารถเข้าตอกซอกซอยแล้วก็รู้จกักตลาดสดเป็นอย่างดีนะครับทางบริษัทเนี่ยมีเงินเดือนให้มีสวัสดิการให้นะครับสามารถสนใจติดต่อเข้ามาที่บริษัทได้นะครับผมขอฝากนิดนึงเมื่อกี้ลืมบอก <ใช S 1> ทางน้องส้มไป <ใช S 1> นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ผมแนะนําไปก็คือในส่วนของผงปรุงรสในส่วนไอ้ผงหมักบาร์บีคิวกับกระเทียมพริกไทยนิวออลีนไปแล้วนะครับกับไอเติมน้ำผลไม้ไทยเชฟจุ๊บแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนกระกฎาคมเป็นต้นไปนะครับผลิตภัณฑ์ของไทยเชฟจะมีตัวผงไก่ไทยเชฟ <okay. S 2> เรามีวางจําหน่ายแล้วที่โลตัสทุกสาขานะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราได้มาตรฐานฮาลาลด้วยนะครับเ,เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวมุสลิมนะครับที่มีความสนใจอยากลิ้มลองชิมรสนะครับผลิตภัณฑ์ผงไก่ไทยเชฟก็สามารถไปหาซื้อได้ที่โลตัสทุกสาขาได้แล้วครับ ค,ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะเป็นธุรกิจนะคะที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถรวมได้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจําหน่ายนะคะหรือว่าจะซื้อไปเรียกได้ว่าใช้เองหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะก็สามารถทาได้ง่ายๆแล้วก็ปรึกษาปัญหากับพี่เขาได้ง่ายๆเลยคะ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะซุ้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สมเจตมากๆเลยนะคะที่มาให้ค,ความรู้แล้วก็แนะนําธุรกิจกับเราค่ะ